อ่ะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับไปอยู่ผมเหมือนเดิมนะหยองเองในช่องโคตรหยองท่านผู้ชมสาวถ้ำยามเย็นนะครับก็มาย้ำกันสักหน่อยนะครับผมทุนสองร้อยยี่สิบสี่นะครับเล่นไปก่อนหน้านั้นมีบ้างนะอย่างเมื่อกี้ผมเล่นแล้วก็ เนี่ยเห็นเห็นมันแตกปะเออก็คือมันแตกมาแล้วแล้วก็ปรากฏว่านะครับเน็ตหลุดนะ <laughs> เน็ตหลุดนะผมก็เลยได้ถอนออกแล้วเริ่มเล่นใหม่นะผมเมื่อกี้ก็ถือว่า เจ้าๆแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เติมทุนสามร้อยนะครับผมสามร้อยแล้วก็มันจะหมดแล้วมันก็แตกกลับมามันเหลือประมาณสามสิบบาทไม่ถึงนะเหลือไม่กี่บาทนี่แหละแล้วมันก็แตกกลับมาสามร้อยผมก็เลยเจ้าๆกันผมก็เลยถอนออกใหม่นะครับ เอออ่ะ ถอนออกว่าจะไปเปลี่ยนยุทธเล่นแต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาเล่นยุทธเดิมนะครับมาลองดูท่านผู้ชมวันนี้ทุนสองร้อยแล้วกันนะครับก็เอาอยู่ประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้ผมตามทุนอยู่สามร้อยนะครับก่อนเล่นรอบเย็นนะฮะรอบเย็นก็โดนไปนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปให้ฟังแล้วกันเนาะว่าโดนไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่นะครับแต่ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะผมถ้า เอาจริงๆนี่แตกสักพันหนึ่งเนี่ยผมก็บวกแล้ววันนี้เฮ้ย free game มาว่ะ free game มาว่ะอ่ะมานะอย่างที่บอกนะครับแตกสัก นิดนึงแตกสักพันหนึ่งเนี่ยผมก็บวกแล้ววันนี้นะหน้าเขียวมาสวยสิบได้ไหมเนี่ยอืมเสียดายไม่เป็นไร ตอนแรกผมว่าจะเล่นทุนห้าสิบทุนร้อยหรือทุนเจ็ดสิบแปดสิบนะวันนี้รอบเย็นแต่ว่ามองไปถึงทุนที่เราต้องตามคืนนะมันก็เลยจำเป็นต้องเออลองลองเป็นทุนสักสองร้อยแล้วกันจะได้ตามคืนได้ง่ายๆนะครับอืมคืออย่างน้อยๆมันแตกสักพันหนึ่งเนี่ยด้วยทุนที่ประมาณเนี้ยผมก็ยังได้ได้คืนไงแต่ว่าถ้ามันแบบโอ้โหผมไปเล่นทุนห้าสิบแตกห้าร้อยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ทุนคืนแล้วก็ไม่ได้กำไรด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยยังไม่ได้เล่นทุนน้อยนะโอ้โหเดี๋ยวดูฟรีผม เจ็ดสิบเก้าบาทไอ้เหี้ยไปต่อนะครับ ไปต่อ วันนี้อยากบวกมากเลยคือแบบเมื่อวานวันก่อนผมพูดทุกคลิปเลย <laughs> บ่นเยอะซะด้วยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะบวกอ่ะ ขอหน่อยได้ไหมวะ โอ้ถ้าแบบลบสามวันติดต่อกันว่าพรุ่งนี้คงเล่นด้วยความแบบ ตึงเครียดมากเลยนะผมว่าพรุ่งนี้ต้องตึงแน่เลยถ้าวันนี้ผมไม่บวกเนี่ย สู้หน่อยแล้วกันเนาะ ขอเฮงๆปังๆสักหน่อย อู้เขียว เขียวปีได้ม่วงต่อ อืมพอได้วะพอได้อีกไหมเนี่ยอีกไหมเนี่ยโอ้ยได้ A เอา Q หรือ J ไม่ลงสักอัน ไว้ เอามา ขอไปที่ bet สี่แล้วกันนะ ค่อยๆเพิ่มแล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับ bet สี่นะไป วันนี้เอ่อวันนี้ลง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 คลิปเสียไป สองคลิปนะครับ คลิปแตกไปสองเฮ้ย คลิปเสียไปหนึ่งคลิป คลิปเสียไป เอ้ย คลิปเสียไปสองคลิป คลิปแตกไปหนึ่งคลิปอะถูกแล้วนะครับ ก็ อืม นะ คลิปแตกนี่เป็นยุทธคนดูด้วยนะประเด็น <laughs> เออ นะครับ ผมพูดผิดหรือเปล่าวะ คลิปแตกสองสิวันนี้ ลงปะเนี่ย อืม ท่านผู้ชมเป็นไงบ้าง วันนี้น่าจะเล่นกันไปหมดแล้วเนาะผมใช่ไหม นะ คนที่เล่นน่าจะเลิกเล่นกันแล้วหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งจะเริ่มเล่นนะครับ เฮงกันไหมวันเนี้ย เฮงเกมไหนไหม มาขิงผมหน่อยดิ คือผมแม่งโอ้ย ผมอยากผ่านช่วงเวลานี้ไปเร็วๆเหลือเกินนะครับ <laughs> ช่วงเวลาที่ผมดวงไม่ดีเนี่ย ดวงไม่ดีไม่ดวงไม่ดีทำไม่ไม่ใช่แบบดวงไม่ดีธรรมดานะ คือไม่ดีไม่ดีเลยอะ <laughs> คือแบบโคตรจะไม่ดีนะครับ นี่แหละอยากผ่านช่วงเวลานี้เป็นเร็วๆมากเลย เอาหน่อยดีวะ ฟรีเกมก็เกลือนะครับ แตกนอกก็ไม่ดีช่วงนี้ อืม วายสวย หน้าทอง หน้าทอง วู้ เอาว่ะ หน้าแดงปะเนี่ย อืม เมื่อกี้สวยจัด วู้ เมื่อกี้โคตรสวยนะผู้ชม ผมวู้ เดี๋ยวนี้ผมเลิกคำว่าสวยแล้ว ไม่ได้เลยนะ คือแบบผมพูดสวยบ่อยมากเลย <laughs> แล้วเพิ่มมาอีกคำคือคำว่าฮู้ <laughs> เออว่ะ มันเป็นคำติดปากไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมทำไงอ่ะ สวย เนี่ยเห็นไหมสวย <laughs> สวยอีกแล้ว มา นี่แหละ scatter ไม่ลง ขอสักพันหนึ่งเนาะ ได้สักพันหนึ่งผมพอเลยนะครับ ถ้าผมได้พันหนึ่งนี้ผมบวกนะ น่าจะบวกประมาณห้าหกร้อยเลยนะ ห้าร้อยเลย ประมาณห้าร้อย ห้าหรือหกร้อยประมาณนี้แหละ นะครับ น่าจะได้อยู่ แต่ตรงนี้คือ คือคืนคืนทุนแล้วนะ ได้ห้าร้อยนี่คืนทุนแล้วนะครับ สวยมาก ไปต่อไปต่อ ขออีกห้าร้อยวันนี้บวกห้าร้อยก็เอาวะ เออ เมื่อวานลบห้าร้อยวันนี้บวกห้าร้อยก็โอเคนะ ถือว่าตามทุนคืนเรื่อยๆ ปีนี้ผมน่าจะลบอยู่อะตอนเนี้ย ปีนี้ผ่านมาหกวันเนี่ย <laughs> น่าจะยังลบอยู่นะครับ เพราะว่าเสียเยอะกว่าได้อยู่ ถ้า ถ้าจากการที่คำนวณจาก คิดเอานะ เดาๆเอา เออ อยากซื้อเหมือนกันนะฟรีอ่ะ ช่วงนี้ผมโอ้ยหน้าทองอีกแล้ว หน้าทองมาบ่อยสองรอบแล้วท่านผู้ชมนะครับสองรอบถือว่าบ่อยแล้วนะเพราะว่าหน้าทองเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ค่อยได้มาให้เห็นบ่อยๆนะมันเป็นตัวที่แพงที่สุดอะนะ เออมันไม่ค่อยได้มาได้เห็นให้ ให้เราได้เห็นบ่อยๆนะครับถือว่ามาสองรอบนี่ว้าวแล้วนะ เออมาสองรอบนี้ว่าดีนะแต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้มาในในฟรีไงถ้ามันมาในฟรีมันจะมีตัวคูณไง เอออุ้ยดูดิ <laughs> หน้าทองจะมาอีกละไอ้เหี้ย ขาดตัวหนึ่งเมื่อกี้ เอ้ยแปลกๆนะเนี่ยผมทำปกหน้าทองเลยแล้วกัน ได้ป่าวะ ได้แหละ อยากกินส้มตำว่ะท่านผู้ชม <laughs> กินกินส้มตำตอนเย็นได้ป่าวะ แล้วตอนกลางคืนท้องเสียอย่างงี้หรอ ก็รีบกินเนาะกินตอนประมาณสักเนี่ยทุ่มนึงเนี่ยหลังผมอัดคลิปเสร็จเนี่ยก็กินแล้วก็ถ้ามันจะท้องเสียก็ท้องเสียประมาณ สามสี่ ทุ่มก่อนนอนก็ได้นะ ใช่ปะ อยากกินว่ะอยากกินส้มตำว่ะ <laughs> พูดได้หิวนะ หิวจริงอะตอนเนี้ยผมหิวอะ ถ้าคลิปนี้ถ้าเติมนี้ยังไม่แตกนี่ผมขออนุญาตไปกินส้มตำก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมาอัดต่อเออขออนุญาตลงคลิปดึกหน่อยนะ เฮ้ยขออนุญาตไปนะผู้ชมก็คงไม่ได้ยินนะนะถ้าคลิปนี้มันไม่มันไม่ลงไม่ได้ลงอ่ะเออว่ะพูดคนเดียวอีกแล้ว <laughs> พูดคนเดียวเก่งมากเลยว่ะ เอาจะแตกไหมเนี่ยโอ้หมุนไปเรื่อยเนาะ ไม่ตรงไม่แตกเลย กดจนมือหยิกแล้ว ผมกด spacebar นะเวลาผมเล่นนะครับบางคนถามว่าเออเอาเมาส์ไว้ตรงไหนทำไมมันหมุนเองได้ลองเล่นในคอมแล้วกด spacebar นะครับ spacebar ปุ่มยาวๆในคีย์บอร์ดเออมันจะหมุนเองได้มันจะหมุนได้นะครับหมุนแทน หมุนแทนอ่าเมาส์ไปคลิกอ่าตรงกลมๆได้นะครับถ้าไม่อยาก auto spin เนาะอืมก็กด spacebar ได้ spacebar กดไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมกดแตะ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  แต่พยายามอย่ากดรัวนะมันจะฟับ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 เลยนะถ้ากดกดถ้ากดสองครั้งเบิ้ลๆอ่ะมันจะเป็นการกดข้ามนะครับมันจะเป็นการกดข้ามริวที่มันกำลังหมุนอยู่เลยเหมือนเราเอาเมาส์ไปคลิกที่จอ เอออันนี้บอกสำหรับคนที่ถามมาผมเห็นอยู่คนนึงถามว่าเอ๊ะกดยังไงเวลากดแบบไม่ auto spin แล้วให้มันหมุนเอง <laughs> กด spacebar ครับไม่ได้เอาเมาส์คลิก ในในโทรศัพท์ก็คงแค่ทำได้แค่เอามือจิ้มอะเนาะแล้วก็ auto spin ส่วนมากผมเห็นคนเล่นในโทรศัพท์น่าจะเป็นน่าจะ auto spin ซะส่วนมากแหละเพราะว่าคงเหนื่อยที่จะเอามือจิ้มมือจิ้มแบบรัวๆเนาะ อืมคง auto spin กันแหละนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะแตกให้ผมเนี่ยเอ้ยจะมีหกร้อยนะ พูดถึงแต่มีหกร้อยนะก็ใช้ได้นะ เออ ไป bet หนักๆไหม bet สิบ bet ห้า bet สิบอะไรอย่างงี้ไหม เดี๋ยวลองดูสักหน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่ม bet นะถ้ามันไม่แตกเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ย ไม่มาเลยว่ะ อืม ขอสักอีกสักสองนาทีแล้วกันนาทีนึงแล้วกัน หมุนมือ เดี๋ยวไป auto spin หรือเพิ่ม bet ไป ล้อหลอกเก่ง ถือว่าเป็นเกมที่ล้อหลอกเก่งนะ อ่ายัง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 จะล้อเล่นอีกนะ นั่นไงไอ้เหี้ย <laughs> มาทำไมเราได้ตื่นเต้น อืมพอได้เย็บนะฮะ มาหยอกหยอกแล้วก็จากไป วันไหนเสียไม่เยอะก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะชิวๆได้นะครับแต่วันไหนเสียแบบเสียสักพันหน้าผมก็จะอยู่เงี้ย <laughs> นั่งเพ่งไงเออวันไหนเสียเยอะ <laughs> วันนี้ดีหน่อยนะเสียสามร้อยเองใครเชิญวินคืนให้เจ็ดร้อยเออตอนแรกเสียพันหนึ่ง เออโชคดีไปนะได้คืนเจ็ดร้อย เหลืออยู่สามร้อยนะครับแล้วก็เติมไปเมื่อกี้ เติมหนึ่งสองเติมนะผมก็บวกไปอีกร้อยหนึ่งไปนะลบอยู่สี่ร้อยห้าร้อย ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปหรือไม่ก็ลงในตารางให้ดูกันนะครับ ตารางผมจะลงเป็นตอนเย็นนะจะได้ดูวันต่อวันวันข้ามวันนะก็คือหลังจากหนึ่งทุ่มไปก็จะได้ดูของวันนี้ยาวจนถึงของหนึ่งทุ่มของวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับตารางการเล่นนะใครที่อยากเข้ามาดูนะ ก็เข้ามารับชมเอาทุย ไม่ต้องไม่ใช่รับชมหรอกเข้ามาดู <laughs> เฉยๆก็พอเข้ามาดูในไลน์ผมได้นะ ไลน์ Official ของผมนะครับเฮ้ยมาแล้ว อืมมา คือ bet สี่ก็ไม่หวังมันแตกเยอะหรอกนะผมว่ามันคงไม่ถึง หนึ่งพัน หรอกแต่ว่าเอาสัก สามร้อยไป อืมสามร้อยไปปีนี้ ขอไม่เยอะนะเนี่ยผมเป็นคนขอจาก นี่ไงเปิดมาหน้าแดง ขอสักสามร้อยนี่โอเคเลยแล้วเราพอได้สามร้อยไหมมันจะเป็นห้ามันจะเป็นแปดร้อยบวกกับห้าร้อยมันจะเป็นแปดร้อยนะ เราก็ค่อยไปเพิ่ม bet เอาอีกทีหนึ่ง อ่ะมา ขอน้อยมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> คือช่วงนี้ free game มันก็เกลือด้วยดิ คือแม่งเกลือทุกช่วงแหละผมเอาตรงนะ มีช่วงไหน free game มันดีบ้างวะ ดีก็ดีได้แป๊บเดียวอ่ะเอ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยว่ะเอว่ะเฮ้ย มาดิหยอง comeback เฮ้ยขอสะใจหน่อยเออดีใจกว่าฟังเสียงผมดีใจดีใจดังกว่ายูทคนดูเมื่อเช้า <laughs> มันเป็นยูทตัวเองไงเออเอาซะทีเถอะนะปั่นให้คนดูก็แตกเอาแตกเอาน้อยใจแล้วเนี่ยปั่นให้ตัวเองแล้วไม่แตกนะครับโอ้น้อยใจสาวถ้ำละเออสักทีว่ะโอ้ได้เลิกเลยว่ะโอ้เบ็ดสี่เอาได้นะเนี่ยเหลือเชื่อเลยมา วู้พอ พันสองว่ะท่านผู้ชม A เอาให้ว่ะโอ้ผมจะทำปกหน้าแดงหรือปก A ดีวะเอ้ยหน้าทองหรือปก ทำปกหน้าทองหรือปก A ดีวะเนี่ย เลือกไม่ถูกเลยท่านผู้ชมหน้าทองก็มีมาให้เห็นสอง สองชุดเนาะใหญ่ๆนะแล้วก็มี A เมื่อกี้อย่างแจ่มเลยน่าจะ A เนาะเพราะว่า A แตกเยอะกว่านะครับอ่าโอเคท่านผู้ชมโอ้สุดท้ายครับเอาจนได้วันนี้ บวกแล้วครับบวกแล้วครับวันนี้บวกแล้วครับอาจจะไม่ได้บวกเยอะเหมือนคนดูนะครับ <laughs> แต่ของตัวเองไม่ได้บวกเยอะไงอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะผมเมื่อกี้ผมเติมอ่าเอาเอาที่ลบก่อนนะรอบบ่ายคลิปไคเชนวินจบไปก็คือผมลบอยู่สามร้อยใช่ไหมผมมาเล่นในรอบเย็นนี่โดยการตามทุนในวันนี้อยู่สามร้อยนะครับก็เติมไปก่อนหน้านั้นร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็เสียไปก็กลายเป็นว่าลบสี่ร้อยแล้วก็มาเติมสามร้อยไอ้ที่ท่านผู้ชมเห็นยอดที่มันขึ้นก่อนเล่นก็คือเติมไปสามร้อยแล้วผมหมุนจะหมดอยู่แล้วอะแล้วมันก็แตกขึ้นมาสามร้อยใหม่แล้วก็เน็ตผมก็หลุดนะครับผมก็ไม่ได้ คือมันมันก็หลุดตรงนั้นเลยอะหลุดตรงแตกขึ้นมาสามร้อยนะเน็ตหลุดไปนะครับแล้วก็ผมก็เลยเลิกเล่นถือว่ามันก็ยังไม่แตกอะไรเล่นไปตั้งสิบกว่านาที สิบเจ็ด สิบแปดนาทีอะเออไม่ไปไหนผมก็ถือโอกาสถอนออกก่อนว่าจะเปลี่ยนยุทธแล้วก็มาเติมเติมนี้ท่านผู้ชมสองร้อยกว่าบาทนะฮะก็แตกมา พันสองร้อย นะครับผมเท่ากับว่าหักที่เราเสียอยู่สี่ร้อยออกก็บวกแปดร้อยครับวันนี้อ่ะโอเคนะสรุปให้ฟังประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บวกแปดร้อยนะครับผมก็โอเคอยู่นะถือว่าบวกละโอเคครับ ได้สักทีนะวันนี้โอเคฝากกดไลค์ฝากติดตามมาด้วยท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมขอตัวไปกินส้มตำก่อนนะ <laughs> อยากกินมากแล้วเจอกันท่านผู้ชมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับอย่าไปเล่นตามอย่าไปทำตามนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ